สาธุสาธุขอเจริญสุขเจริญธรรมวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้พระอาจารย์ก็ขอ อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านเจ้าบุญท่านเจ้าศรัทธาท่านเจ้าภาพทั้งหลายที่ได้อุปถัมภ์ค้ำจูคณะธุดงค์ครั้งนี้มาอย่างดี คณะธุดงค์ที่เราจะเดินในครั้งนี้ก็เดิน จาริกธุดงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลหรือเดินเทิดพระเกียรติแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่ก็ได้เวลาเดินมาแต่ที่ห้าธันวาคมเป็นเวลาถึงสิบวันวันนี้นะ เราจะเดินไปที่จังหวัดน่านจังหวัดเชียงของไปอำเภอเชียงของอำเภอเชียงแสนอำเภอแม่สายแล้วก็ไปที่ พระธาตุดอยตุงไปถ้ำเชียงดาวแล้วก็ไปพุทธบาทสี่รอยแล้วก็ไปจบที่พระธาตุดอยสุเทพพระอาจารย์ขอเชิญญาติโยมศรัทธาทุกคนทุกท่านทุกคนที่ได้เห็นภาพนี้เฟซนี้ก็ขอให้ติดตามชมติดตามกดไลค์กดแชร์และขอคุณโยมท่านนี้จงช่วยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนแล้วก็ให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนนะ ช่วยติดตามแล้วก็ไปกราบ พระธาตุดอยสุเทพกับคณะธุดงค์คณะนี้ไปพร้อมๆกันนะคุณโยมนะขออนุโมทนาสาธุบุญสาธุขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณโยมทุกท่านทุกคนด้วยเชิญสาธุขอเจริญพร
ก็พวกเราเดินมาจากมอรามไงนักศึกษาราม
แล้วมาปุ๊บได้ตัวสีเลยเป็นนายกนะ
ไม่ไม่ใช่ ก็เอาอะ
บอกผ่านผ่านสามหามาก่อน
สาธุอนุโมทนาบุญติดตามคณะธุดงค์ด้วยกันนะคุณโยมนะสาธุ เนาะถึงเชียงใหม่ด้วยกันไปกราบนมัสการพระเทพด้วยกันนะโยมนะสาธุสาธุ
มันบ่สะท้อนแสงบ่ครับ
ใช่ครับ
ดีนะนอกจากวันรู้อยู่ในคณะ
ยอดแล้วครับ โมทนาบุญและคุณทุกท่านด้วยนะ ติดตามชมเนอะ ไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพด้วยกัน
อายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ครับนี่คือน้ำเย็น
น้ำเย็นครับดื่มได้
พักค้างที่ไหนคะหลวงพ่อ
น้ำ
น้ำน่านเหรอคะ ไป ทางไปเมืองเหรอคะ
นู่นตอนห้านู่น เห็นไหมหลังคาแดงนั่นแหละ ดีไหมวันนี้จัดแถวได้ดีไหมอ่า เดี๋ยวจัดแถวให้ได้อย่างนี้ในทุกวัน
ยังไม่ยังไม่ ยังไม่ โอเค เพราะเราถึงขนาดนั้นแล้ว วันวันนั้นประธานหลวงพ่อนี่ด้วยเลยนะหลวงพ่อหลวงพ่อคำเป็น เป็นลาวอ่ะ เป็นระฆังจากวัดลาวเลยอ่ะ
อาจารย์ยืนยง
การเดินทางจาริกธุดงค์เพื่อจะไปพักที่สวนริมน้ำ เนื่องจากเป็นคลิป ที่ ใช้เวลาการเดินหลาย ชั่วโมงและหลายกิโลจำเป็นต้องตัดให้ได้ เห็นบรรยากาศที่สวยงามและความอดทนของคณะพระภิกษุสงฆ์ และภิกษุณีแม่ชี รอรับชมคลิป ต่อไป เพื่อจะได้รับชมบรรยากาศ ขอขอบคุณสายบุญทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจ อย่าลืมรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ